สวัสดีค่ะ ครูดาวจะมาแนะนำไฟล์เล่มประเมินพัฒนาการเด็กปฐมวัยค่ะ ในเล่มประกอบไปด้วย หน้าปก ข้อมูลพื้นฐานนักเรียน คำอธิบายเกณฑ์การประเมิน เกณฑ์ประเมินการเจริญเติบโต เกณฑ์ประเมินพัฒนาการเด็กตามสภาพที่พึงประสงค์ ระดับ 1 เด็กทำได้เมื่อครูชี้แนะ ระดับ 2 เด็กทำได้โดยครูชี้แนะในบางครั้ง ระดับ 3 เด็กทำได้ด้วยตนเอง เกณฑ์ค่าเฉลี่ยนะคะ ครูดาวใส่สูตรให้แล้วค่ะ ไฟล์ Excel จะคำนวณผลให้อัตโนมัติเลยค่ะ มาตรฐานคุณลักษณะที่พึงประสงค์มีทั้งหมด 12 มาตรฐาน เวลาประเมินนะคะ ให้เลือกสภาพที่พึงประสงค์ตามช่วงอายุที่ตนเองสอน อ.1 3-4 ปี อ.2 4-5 ปี อ.3 5-6 ปีค่ะ ใส่กราฟแสดงการเจริญเติบโต ใส่ใบแทรกภาคเรียนที่ 1 ใส่ผลคะแนนตามสภาพที่พึงประสงค์ ใส่ผลสรุปมาตรฐานที่ 1-12 ใส่สรุปผลเป็นร้อยละ ใส่ใบแทรกภาคเรียนที่ 2 และใส่ข้อมูลผลการประเมินสภาพที่พึงประสงค์ตามตัวชี้วัด สรุปมาตรฐาน สรุปค่าร้อยละของภาคเรียนที่ 2 ค่ะ เท่านี้เล่มก็เสร็จแล้วค่ะ ต่อไปเรามาดูตัวอย่างการกรอกคะแนนกันนะคะ คุณครูสามารถแก้ข้อมูลพื้นฐานได้โดยคลิกที่ด้านหน้าของตัวหนังสือค่ะ เวลากรอกคะแนนนะคะ ให้กรอกในช่องแถบสีขาวเท่านั้น แถบสีสีไม่ต้องไปยุ่งนะคะ เพราะว่าครูดาวใส่สูตรให้แล้ว แถบสีสีจะคำนวณให้อัตโนมัติค่ะ อันนี้นะคะกำลังใส่คะแนนสภาพที่พึงประสงค์ให้กับเด็กนักเรียนนะคะ แล้วเราก็เอาค่าสรุปของแต่ละมาตรฐานมาใส่ในไฟล์นี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ แถบที่เป็นช่องสีสีไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะ มันคำนวณให้อัตโนมัติเลยนะคะ เวลาสรุปค่าร้อยละตรงนี้ค่ะสำคัญเลยตรงที่ครูดาววงอยู่ อันนี้ต้องใส่จำนวนนักเรียนทั้งห้องนะคะจำนวนเต็ม แล้วในช่องสีสีของแต่ละตัวชี้วัดอันนี้ เป็นจำนวนเด็กที่ได้ระดับ 3 แต่ละตัวชี้วัดค่ะ แผ่นนี้สำคัญนะคะ แผ่นนี้เป็นแผ่นที่สรุปร้อยละทุกอย่างผลที่เราสอนเด็กมาทั้งปีค่ะ เอาไปอ้างอิงSARได้ เอาไปอ้างอิงเวลาทำผลงานได้ ข้อไหนที่ได้ร้อยละน้อยที่สุดก็ทำงานวิจัยได้ค่ะ ท่านใดสนใจไฟล์นะคะ ติดต่อตามคอนแทคในภาพได้เลยค่ะ